เอ้า ยายุทำอะไรกินอะไรเนี่ย
วันนี้แกงเปิดค่ะหน่อไม้
ไหน
เนี่ยแกงเปิดแกงเปิดหน่อไม้ใส่เห็ดนี่ไงเห็ด
อ๋อ นี่แกงเปอะ อืม
ฟางแล้วก็มีไอ้ มะเขือพวง
อืม
แต่จริงๆมัน
อันนี้นี่ก็ใช่เหรอ
ใช่
อ๋อ
แล้วก็ใส่ฟักทองจริงๆมันมีชะอมด้วยแต่ไม่เอา
อืม
<laughs> ก็เลยใส่ต้นหอมอะไรแค่นี้พอค่ะแต่อร่อยแล้วก็ น้ำปลาร้าค่ะ
อืม
มันสำคัญอยู่ที่ปลาร้า
อืม
แล้วก็มีข้าวเหนียวด้วยเห็นไหมข้าวเหนียวกระติบใหญ่ๆ ข้าวเหนียวกระติบใหญ่ๆเลยอ่ะกลัวไม่อิ่ม
ไหนข้าวเหนียว นี่เหรอโอ
นี่ข้าวเหนียวใช่เนี่ยข้าวเหนียว
้ กินคนเดียวหมดแล้วเนี่ย
ก็กะว่าหมด <laughs> เดี๋ยวลองกินก่อนนะ
<laughs> เอา
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม นี่
โอ้
เฮ้ย
ลิ้นออกมายาวจัง
ได้ตวัดขึ้นค่ะ
อืม
โอเคอร่อยอร่อย
โอ้หิวเลยเราเนี่ย
หิวหิว หิวมา
อืม
มาค่ะมาแล้วอร่อย
แกงเปิดหน่อไม้หน่อไม้สดๆเนี่ยนะเอามา
ใช่ ซื้อมาจากร้านอาหารนั้นวันนั้นไง
อ๋อ
ที่อะไรนะสารดิน สยามสารดิน
อืม อืม
ซื้อ
ไม่ต้องพูดถึง
ซื้อมา25 บาท
อืม
อร่อย ตอนแรกว่าจะเอาหน่อเล็กๆทุบ ทุบก็เลยหน่อใหญ่
ครับนี่ก็ คุณนายมยุรีกำลัง แซ่บเลยกำลังแซ่บเลยนะเนี่ย นี่ข้าวเหนียว
เต็มหม้ออยู่
นี่ข้าวเหนียว
อยากให้เพื่อนบ้านไปช่วยหน่อย
อืม อ๋อแจกแล้วก็แจกเพื่อนบ้าน เสร็จแล้วก็นี่ใช่ไหมเนี่ย
กล้วยนั่นแหละ
มีกล้วยอีก
ค่ะ ของหวาน
กล้วยมาจากไหนเนี่ย
กล้วยนี้
บ้าน บ้านดรแหวนทอง
ยังไม่สุก
ของบ้านดรแหวนทองไม่สุกเหรอ
อ๋อ มันมีหวีหนึ่งก็เลยให้ย่าไปเพราะว่ามันสุกแล้วของเรามันมีเยอะ
อ๋อ อ๋อ เราก็แบ่งปันเพื่อนบ้านนะครับ เราไม่กินคนเดียวนะครับ
แต่กล้วยหอมมันยังไม่สุกกล้วยหอม
เรามีก็เหมือนกับเพื่อนบ้านมีนะครับ
แล้วกินคนเดียวไม่เป็น
เรากินคนเดียวไม่เป็นนะครับ
อร่อย
ถ้าเรามีก็เท่ากับเพื่อนบ้าน ได้กินด้วยนะครับ
เราได้กินเพื่อนบ้านก็ได้กิน
เราได้กินเพื่อนบ้านก็ได้กินนะครับ ต้องร้องเพลงของ ใครนะ
พุ่มพวงที่อิ่มอะไรนะถึง
พุ่มพวง เพิ่งได้กิน
เพราะพี่น้องก็อิ่มท้องอะไรนะจำไม่ได้
ข้าว พ่วง
เหมือนกันแหละ ก็แบ่งกินกัน
เราแบ่งนะครับ
ก็เหมือนได้ปลาช่อนมาตัวหนึ่งอ่ะ
อืมมีทำยังไง
ทำยังไงถึงจะได้ให้กิน ในหมู่บ้าน
อืม
มันต้องป่น
ต้องป่น
<laughs> ต้องป่นแล้วก็ใส่น้ำเยอะๆ
ถ้าต้มยำ มันไม่พอต้องป่น
ไม่พอ ก็เลยต้องป่น
อืม
จะได้ให้คนละ
แล้วก็แจกจ่ายไป
ได้
อืม
เพราะปลามีตัวเดียว
อืม แล้วเราก็ได้กินทั้งปี
ใช่ ฟักทองก็มันนิดเดียวอร่อย
เหรอ
ใช่ แต่กลัวอย่างเดียวคือกลัวเจอพริก <laughs> ต้องค่อยๆเขี่ย
ฟักทองก็จะเรียกมันได้ไงล่ะ
ไม่ใช่มัน
รสชาติมันมัน
รสชาติมันอร่อยดิ
เหรอนึกว่าฟักทองมัน ต้นมันลูกมันเป็นยังไงอยากจะรู้เหมือนกันฟักทองมัน อะไรเผ็ด หรือร้อน
มันร้อน ร้อน
อืมแล้วกินเสร็จแล้วก็เดี๋ยวออกไปทำคลิปต่อวันนี้
โอเค
วันนี้วันอะไร
วันนี้วันจันทร์
วันจันทร์อ๋อโน่นเลย สดหนักเลย บอกว่าเผ็ดแล้วแต่ก็ยังสดเอาสดเอา
ทั้งอะไรนะทั้งแซ่บทั้งอร่อย
ดูทีเนี้ยดูทีเนี้ยอ้าว
เห็นไหมเพื่อนตักให้
ไม่ต้องฮ่าฮ่าฮ่า
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เออไม่ต้องฮ่าอืม
น่าอร่อยน่าอร่อย น่าอร่อยจังเลยค่ะ
อืม <laughs>
ทั้งร้อนทั้งร้อนทั้งร้อนมันร้อน
อืม
นี่เห็ด
ไหนเห็ด
ฟางเนี่ยเอาชิ้นใหญ่ๆเลย
อืมเอา
นะ
อืม ติดคอนะ กินคนเดียว
เยี่ยม
ไปเอาไปอวดยายไทยกับคุณนิสานะครับ คุณนิสาก็จะบอกว่าอยากกิน คุณ
อย่าน้ำลายไหลเด้อ
ยายไทยก็บอกว่าอะไรนะ
เป็นตาแซ่บ
เป็นตาแซ่บแท้ <laughs> นะเพื่อนๆเราอยู่แต่ละพื้นที่นะครับโอ้น่ารักทุกคนเลยเพื่อนๆ อืม
มันร้อนด้วย
พูดไปด้วยสิ
กำลังอร่อยอ่ะ
นั่งกินนั่งกินอยู่คนเดียวอร่อยมากแล้วก็กินอยู่คนเดียว
ขอกินน้ำก่อนนะ
อ๋อนี่นะ ก็น่ากินนะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง คนถ่ายก็ น้ำลายไหลแล้วหิวแล้ว ทำไม
มันเผ็ด กินเจอพริกสงสัยเจอพริกเพราะว่าพริกขี้หนูหอมอ่ะพริกหอม
ตัวลูกเล็กๆกันนะ
ใช่เนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย
อืม
ซื้อมาจากโน่นนะ
ยังเพิ่งได้6 นาที เอา8 นาทีเลย
เผ็ดค่ะเผ็ดอร่อยอร่อยอร่อยมาก
เหลืออีก1 นาที
อันนี้เห็นไหม
โอ้พริกเยอะนะนะ
เออพริกเยอะ
อันนี้มันเขาเรียกว่าแกงหน่อไม้ใส่พริก
ไม่ใช่เดี๋ยวถ้าใส่น้อยเธอก็จะถามหาไงมันก็ใส่ให้ทีเดียวเลย
อืม จบ
จบ โอเคไหม
นี่นะหน่อไม้ อีก30 นาที
30 วิ
30 วิ
ไม่ใช่30 นาที ถ่าย8 นาทีเสร็จเหลือ30 นาทีเอ๊ยยังไงเนี่ยงง
เออ
งงแฮะ
ทำเป็นงง
แบบงงจิ้มน้อยๆก่อนไม่เผ็ด เจอพริกไม่ไหวเหมือนกัน
อืม
อร่อยนะอร่อยนานๆที่กิน กินบ่อยๆก็ไม่ดี <laughs> เพราะว่า ขี้เกียจทำ <laughs> พอดีเห็นหน่อไม้เขาสดๆเนาะเพราะว่าเราเดินเข้าไปเนาะมันอยู่ที่กอไผ่
อืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องมยุรี สตอรี่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ